ก็เป็นอีกหนึ่งอีเวนต์เนาะที่ Soap and Glory จัดขึ้นมาค่ะ แล้วก็รอบนี้เรารู้สึกว่า เอ่อเป็นอีเวนท์ที่น่ารักแล้วก็อบอุ่นมากเลยที่ทำให้แบบว่าได้
Rabbit Shopping เพื่อนซี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เส้นกั้นไว้ให้นะคะเรียนเชิญทางด้านในได้เลยค่ะ สราลีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตัวหอมมาเลย
สวัสดีทุกท่านค่ะ
นะคะอ่ะเดี๋ยวให้น้องแบมนะคะทักทายแฟนคลับกันก่อนเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็หลาย ๆ คนอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันนานแล้วนะคะ วันนี้ดีใจที่ได้มาร่วมทำเวิร์กช็อปแล้วก็ได้เจอทุก ๆ คนนะคะ นี่เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเรียนรู้แล้วก็มารู้จัก
เป็นยังไงคะ
Product ไปมาก ๆ ขึ้นด้วยกันนะคะ
ลอง
ที่เป็นกลิ่น original แต่พอกลิ่นนี้ออกมาปุ๊บคือว้าวเลย
ค่ะ
เพราะว่ามันมีความแบบหวานขึ้น แต่ว่าเป็นหวานแบบหวานละมุนไม่เลี่ยน
ค่ะ
แล้วก็มันมีdynamic คือมันบอกว่ากลิ่นเนี้ยถ้าทุกคนได้ลองแล้วอ่ะน่าจะชอบเหมือนกัน คือมันมีความหวานแล้วก็จะมีความแบบ จริง ๆ เป็นยูนิเซ็กซ์ก็ได้ เพราะว่าเขามีความช็อกโกแลต มีความ coffee ที่เรารู้สึกว่า ดมได้ทุกวันไม่เบื่อเลยค่ะ
อ่า
แล้วก็ ถ้าช่วงไหนช่วงไหนใช้แบบตอนกลางคืนเนี่ยตื่นเช้ามาก็ยังมีกลิ่นหอมติดเตียงติดเสื้อผ้าอยู่เลยค่ะ
ค่ะ อ่า
อันนี้เป็นอะไรที่ชอบมาก
ใช่ กลิ่นหอมติดทน สิบสอง ชั่วโมงแบบนี้
ชอบมากนะคะ แต่ว่าถ้าให้อย่างให้เลือกเนี่ยคือแบมเป็นคนหนึ่งที่ชอบชอบมากๆอยู่แล้ว แล้วก็ใครที่ชอบทานของหวาน ใครที่แบบว่าชอบกลิ่นหวานๆนะคะก็คิดว่าน่าจะชอบค่ะอยากให้ทุกคนได้ลองค่ะ
ค่ะ อ่า ใช้โอกาสไหน
ได้บางก็ทา body butter กลิ่น Vanilla Delicious มาค่ะ
อ่า ได้เรียกว่ากลิ่นหอมฟุ้งเดินออกมาคือกลิ่นลอยมาเลยนะคะ เอาอย่างนี้ดีกว่า เชื่อว่าหลายคนเนี่ยอยากลองทดลองกันแล้วนะคะ เดี๋ยวให้น้องแบมเนี่ยฝากโปรโมชั่นกับ
ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอีเวนต์เนาะที่ Soap and Glory จัดขึ้นมาค่ะ แล้วก็รอบนี้เรารู้สึกว่า เอ่อเป็นอีเวนท์ที่น่ารักแล้วก็อบอุ่นมากเลยที่ทำให้แบบว่าได้ให้ทั้งลูกค้าทั้งแฟนๆของแบรนด์เนี่ยได้มาทำเวิร์กช็อปร่วมกันค่ะ แล้วก็ได้มา experience เอ่อ
เอ่อตั้งหัวบีบแบบนี้นะคะ เก้าสิบ องศานะคะ เริ่มเริ่มเริ่มจากตัวขอบนอกก่อนก็ได้นะคะ บีบไปขอบนอกตั้งขึ้นแบบนี้ วน โอเค หนึ่งรอบแล้วใช่ไหมคะ ซ้อนขึ้นมาอีกรอบหนึ่งค่ะ แบบนี้เหมือนเราสร้างฐานคัพเค้กก่อนนะคะ ยากไหมคะ ยากแล้วล่ะค่ะ <laughs> โอเค ไม่เป็นไรนะคะ เราทำได้แน่นอน แล้วเราจากนั้นนะคะ เราก็จะบีบตรงกลางอีกนิดนึง เป็นแบบนี้ นะคะจะสีประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะเปลี่ยนถุงบีบมาเป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็ถ้าทุกท่านสังเกตอะค่ะ ตัวหัวบีบถุงสีเหลืองเนี่ย ตรงเออหัวบีบเนี่ยมันจะเป็นด้ามตัดนะคะ เพราะฉะนั้นนะฝั่งฝั่งที่เป็นเออสั้นกว่าเนี่ยจะให้อยู่ด้านบนนะคะ เวลาเราบีบนะคะ เราจะเอาฝั่งที่อยู่ด้านบนเนี่ยหันออกตัวเออหันหันออกนอกตัวนะคะ เวลาบีบเราก็จะอยู่เออจากตรงกลางนะคะ บีบออกแบบนี้นะคะ เหมือนกลีบดอกไม้เลยค่ะ ซ้อนออกไปแบบนี้ ทุกท่านยิ้มนี่กำลังใจดีมาก <laughs> นะคะ แบบนี้
จะให้กำลังใจทุกคนนะคะ
เอ่ย
ตอนนี้ต้องกลายเป็นขอกำลังใจให้แบมด้วยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะ
อ่ะ
สู้ไปด้วยกันค่ะ
ให้กำลังใจน้องแบมกันก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยทำไปพร้อมๆกันนะคะอ่า
อ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราเริ่มทำไปพร้อมกันเลยก็ได้นะคะ เราก็จะบีบตั้งฐานขึ้นมาก่อนนะคะ แบบนี้ ใช่ วนไปเลยหนึ่งรอบค่ะ ใช่ จากนั้นนะคะ เราก็จะซ้อนอีกชั้นหนึ่งค่ะ อ่า บีบเหมือนเดิมเลย เป็นอีกชั้นหนึ่ง โอเค ใช่แล้วค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใช้หัวบีบอันนี้ อ่า เรา อ่า ใช่แล้วค่ะ แล้วเราก็จะเริ่มจากตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ลากออกไปข้างนอกแบบนี้ ใช่ ลากออกไป อ๋อ จะต้อง จะต้องเอียงนิดนึง จะต้องเอียงนิดนึง ใช่ แบบนี้ ใช่ค่ะ อ่า บีบได้เลย แล้วเราก็ลากออก ใช่ นั่นแหละ ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วเราก็จะซ้อนไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ใช่แล้วค่ะ โอเค จากนั้นเราก็จะตกแต่งด้วยเกล็ดน้ำตาลนะคะ โอเคค่ะ โรยด้วยเกล็ดน้ำตาลนะคะ ตามชอบได้เลยค่ะ
ผ่านไหมคะทุกคนผ่านสวยเลยนี่เป็นไงล่ะแสดงว่าไม่ยากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> เอออุ้ยแยกไม่ออกเลยในของเชฟในของน้องแบมใช่ไหม <laughs> นี่ทุกคนนะคะสามารถตกแต่งได้เลย
ใช
เกล็ดน้ำตาลทานได้ด้วยแต่วันนี้เรามีให้เลือกทำสองแบบเดี๋ยวเราเริ่มกันที่แบบแรกกันก่อนนะค่อยๆไปอย่างที่บอกมีเวลาให้สองชั่วโมงนะคะ
่ ใช่ค่ะ
<laughs> แต่ว่าจริงๆแล้วเราอยู่กี่นาทีคะ
อ่า
แป๊บเดียว
ก็ก็สองชั่วโมงแล้วค่ะ <laughs> โดยประมาณ โอเค
เราเล่นนะคะขำๆกันค่ะโอเคน่ารักไหมเสียงปรบมือให้กับน้องแบมหน่อยค่ะนี่เป็นกำลังใจให้น้องแบมตอนนี้แหละน้องแบมจะต้องส่งกำลังใจให้กับทุกคนแล้วนะคะอ่ะถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะให้เริ่มทำกันเลยไม่แบมดูของทุกคนได้ค่ะน้องแบมเดินดูได้เลยนะคะเป็นกำลังใจ
อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้แบบนี้ได้เลย แบบนี้ จากนั้นนะคะ เราก็จะซ้อน อ่าประมาณนี้ค่ะ
ถ้าแบมทำได้ทุกคนทำได้แน่นอนค่ะ
อ่า ได้ไหมคะโอเคจากนั้นก็ใช้ตัวบีบสีเหลืองได้เลยค่ะ
<laughs> มาแอบดูหน่อย ว้าว
ใช่
อ๋อดอกคาร์เนชั่น
ใช่เพราะว่าเหมือนกลีบกลีบจะเล็กๆหน่อยนะคะ
ค่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราให้แก้มือ
ไม่เป็นไรอันนี้ ใช่ค่ะก็เดี๋ยวเอ่อถ้วยแรกเนี่ยเป็นดอกวานิลาแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวถ้วยต่อไปก็จะลองให้แต่ละท่านเนี่ย
ค่ะ สวยมาก สวยจริงๆเพียงแค่ซื้อผลิตภัณฑ์กับเรานะคะ ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าราคาพิเศษ โปรโมชั่นพิเศษมีให้เฉพาะวันนี้วันเดียวที่นี่ที่เดียวเท่านั้นอีกด้วย อ่าน้องแบมยังสนุกอยู่นะคะเจ็ดชิ้นใช่ไหมคะ ดีสุดยอดมากเลย ยังไงดีคะน้องแบม ให้ทีมงานไปให้ดีไหมคะ
ได้ค่ะได้เลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวให้พี่ๆทีมงานนำไปให้ที่ดรอนั่นเองอย่างที่บอกไปเลย ว่าเราจะมีสามผู้โชคดี ถ้าประกาศชื่อแล้วให้แสดงตัวแล้วก็มายืนยันตนนะคะ ที่บริเวณของจุดลงทะเบียนค่ะ เดี๋ยวหลังจบงานเราจะมาถ่ายรูปใครชอบชิ้นไหนหมายตาไว้เลยนะคะ ได้ชิมฝีมือน้องแบมเลย
อุ๊ย แล้วเราเราจะเลือกยังไงดีคะอาจจะ อาจจะไม่ได้ทุกคนนะคะใครที่แบบว่าไม่ได้ต้องขอโทษด้วยนะเรามีแค่เจ็ดชิ้นขอคนที่ไม่กลัวอ้วนละกันค่ะ <laughs> ชิ้นชิ้นแรก
ไงล่ะแจกแฟนคลับด้วย
ทานให้อร่อยนะคะ
หอมไหมคะคุณพี่ดมค่ะ
ทานให้อร่อยนะคะ
หอมวานิลาไหมคะ สุดยอดเลย
อุ๊ยอันนี้คือดอกกุหลาบของเราแบบสวยมาก เดี๋ยวขอไปฝั่งนู้นบ้างนะคะ ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ อุ้ยว้า ชิ้นสุดโอเคได้ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวสำหรับในช่วงนี้นะคะ เราจะมีการถ่ายภาพร่วมกันนะคะ น้องแบมยังอยู่กับเราทางด้านหน้าด้วยนะคะ แล้วก็ได้รางวัลทั้งคู่ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราถ่ายภาพร่วมกันกันก่อนนะคะ นี่นะคะ body lotion ที่น้องแบมถือทาปุ๊บหอมปั๊บเลย มีที่โต๊ะด้วยนะ ลองบีบทาได้นะคะ อ่ะกอดอกค่ะ เพราะช็อตถัดไปเราจะถ่ายรูปรวมค่ะ เรียนเชิญทุกท่านทางด้านหน้าได้เลย